สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆสบายดีกันทุกคนหรือเปล่าเอ่ยเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้ นะคะเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะสัปดาห์ที่สามที่ผ่านมาเป็นของคุณครูมุนีโรนะคะคุณครูคนสวยนะอยู่อนุบาลสองเหมือนกันเลยนะคะหนูหนูอาจจะไม่รู้จักนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูมุนีโรก็จะสอนเรื่องของ วินัยในตัวเองนะคะ มาเจอกับคุณครูก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะก่อนอื่นเราไปร้องเพลงกันก่อนดีไหมคะมาเลยค่ะตามคุณครูมาเลยค่ะไป นี่คือผมนี่คือหน้าผากนี่คือปากนี่คือลูกตานี่คือขานี่คือหัวไหล่ที่ยื่นออกไปก็เรียกว่าแขนอันแบนแบนเรียกสะโพกเอาไว้โยกแซมบ้าแซมบ้าอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ นี่คือผมนี่คือหน้าผากนี่คือปากนี่คือลูกตานี่คือขานี่คือหัวไหล่ที่ยื่นออกไปเขาเรียกแขนอันแบนแบนเขาเรียกสะโพกเอาไว้โยกแซมบ้าแซมบ้า นักเรียนจ๋านักเรียนทราบไหมคุณครูจะสอนเรื่องอะไรเอ่ย แอบลองทายดูสิคะใครทายบ้างคะเนี่ยถูกเลยในทายคุณครูดูสิคะถูกไหมเอ่ยในทายมาสิคะอ๋อถูกต้องเลยค่ะเรื่องของ อวัยวะของตัวเองนะคะและการดูแลอวัยวะนะคะและคุณครูร้องเพลงในเรื่องเพลงก็บอกอยู่แล้วว่าอวัยวะของเรามีอะไรบ้างและสำคัญอย่างไร แต่มีอวัยวะอย่างเดียวไม่พอเราต้องดูแลด้วยนะคะให้ปลอดภัยทุกอย่างเลยนะอย่างเช่นมือตาหูอะไรอย่างนี้ค่ะทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะคืออวัยวะที่เรามองเห็นภายนอกนั่นเองนะคะยังจะมีอวัยวะภายในอีกนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจ๋าเดี๋ยวนักเรียนต้องรู้นะคะอวัยวะเนี่ยมีไว้ทำไมมั่งหน้าที่ของอวัยวะก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาต่อกันสัปดาห์หน้าอีกนะคะก่อนอื่นคุณครูจะบอกเกี่ยวกับ การทำแบบฝึกวันก่อนนะคะแบบฝึกวันก่อนที่นักเรียนทำนะคะหน้าหนึ่งถึงหน้าสิบ นะคะไม่ทราบหนูๆทำไปถึงไหนแล้วคะเพราะฉะนั้นหน้าหนึ่งถึงหน้าสิบ หน้าสิบเอ็ดถึงหน้ายี่สิบได้เลยนะคะ หน้าสิบเอ็ดถึงหน้ายี่สิบได้เลยนะคะในวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวนะคะ ธรรมชาติรอบตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะต่อไปได้เลยนะคะหน้าสิบเอ็ดถึงหน้ายี่สิบเหมือนกันเลยจนมาถึงภาษาไทยสุดท้ายนะคะสามเล่มนี้นะคะ คุณครูให้ไปนักเรียนคงจำได้นะคะแล้วทีนี้จะมีใบงานอีกนะคะคุณครูจะให้หนูมารับใบงานอีกนะคะคุณครูมีใบงานอีกก่อนที่จะจบกันในวันนี้เราจะต้องมาร้องเพลงอีกเที่ยวหนึ่งนะคะอ่าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ นี่คือผมนี่คือหน้าผากนี่คือปากนี่คือลูกตานี่คือขานี่คือหัวไหล่ที่ยื่นออกไปเขาเรียกว่าแขนอันแบนแบนเขาเรียกสะโพกเอาไว้โยกแซมบ้าแซมบ้า นักเรียนจ๋าก่อนอื่นนะคะที่เราจะจบนะคะคุณครูขอฝากนิดนึงค่ะ นักเรียนต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่าออกไปข้างนอกนะคะเพราะฉะนั้นให้อยู่แต่ในบ้านนะคะอย่าออกไปเล่นกับเพื่อนเล่นอยู่ในบ้านนะคะกับพี่กับน้องของเรานะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดกำลังระบาดด้วยนะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ